สวัสดีครับผมเหพ่อช่างนะครับศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกนะครับครั้งนี้นะครับก็จะ มาบอกวิธีเกี่ยวกับทำไม้ฉาบไว้ใช้งานนะครับแต่ก่อนจะรับชมนะครับขอฝาก รบกวนช่วยกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับถ้าเวลามีคลิปใหม่เข้ามาเพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็เราก็จะทำเป็น ไม้ฉาบแบบนี้นะครับซึ่งราคาต้นทุนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแค่อันละ20 บาทเองนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับมีประสิทธิภาพสูงด้วยเพราะฉะนั้นไม้อัด1แผ่นนะครับเราจะทำได้4อัน4มุม ก็คือว่าไม้อัดเนี่ยก็คือ1แผ่นมี4มุมนะครับแผ่นหนึ่งเราก็ตีไปสักประมาณ304มุมเพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็จะตกประมาณ75 บาท75 บาทแต่ว่าถ้าเรามาคำนวณไม้ที่เหลืออีกจริงๆแล้วนะพื้นที่ไม้ที่เราใช้ไปก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ20 บาทเองนะครับ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำงานกันครับ เดี๋ยวไปรับชมวิธีการทำงานครับ เราก็เลือกมุมไม้ก่อนเลยนะครับ มุมไม้ที่เป็นด้านยาวทางด้านไม้อัดทางด้านยาวนี้นะครับก็วัดจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ70 เซนติเมตร แล้วก็หน้าไม้ที่ทางด้านเมตร22นี้นะครับก็วัดจากมุมนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ50 เซนติเมตร แล้วก็วัดจากตรงนี้เข้ามานะครับ8 เซนอันนี้ก็เข้ามา8 เซนแล้วขีดเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นตรงนะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็วัดมา8 เซนส่วนด้านหัวนี้เราจะวัดแค่5 เซนนะครับเพื่อที่เราจะตีเป็นเส้นเฉียงลงมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นเฉียงลงมา เพราะว่าเดี๋ยวด้านนี้เราจะไม่ใช้งานครับเราจะบ่งบอกให้ว่าเราใช้เฉพาะด้านริมด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันหนึ่งก็คือไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือความยาว ตัวนี้เข้า45ก่อนนะครับเข้า45แล้วก็เราต้องใช้เครื่องเลื่อยซอยนะครับก็คือตัวนี้7 เซนติเมตร ส่วนความยาวก็เท่ากับ ด้ามทางนี้ครับคือ50 เซนเดี๋ยวงานจะวางเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราทำไว้2ตัวส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะวางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยทำงานกันเลยครับ ไปเราก็จะมาประกอบนะครับก็ใส่กาวไปด้วยนะครับ ก็ยิงไปที่มุมนี้ก่อน1นัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาฉากนะครับมาวางไว้ บนไม้เลยนะครับโดยที่เอาฉากด้านเนี้ยให้เสมอ ด้านยาวนี้ให้เสมอก่อนนะครับ ส่วนตัวเนี้ยที่เรายิงไปตัวเดียวมันก็จะสามารถเลื่อนปรับได้เราก็เลื่อนหาเข้าหาฉาก ส่วนข้างนอกนี่ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปดูมันนะครับเอาด้านนี้ให้ได้อย่าลืมนะครับตัวนี้เราสามารถขยับได้อยู่นะครับ เราก็ขยับไปให้ได้ชนกับตัวฉาก นะครับอย่าไปดันมันนะครับ พอได้ที่ตำแหน่งเราก็ยิงลงไปเลย นี่ครับ เพราะเราจะเอาด้านเนี้ย ด้านตัวเนี้ยเวลาทำงานเราจะเอาด้านตัวนี้เข้ากับตัวไม้นะครับ เข้ากับตัวจับฉากเป็นแบบนี้นะครับ พลิกกลับมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ